สวัสดีครับอยู่กับผมและคุณนะครับวันนี้อยู่กับเกม FIFA ยี่สิบสอง นะครับผม ฟีฟ่า สองพันยี่สิบสอง นะครับโอเคครับตอนนี้เราอยู่กับทีมปารีสนะครับผมมา นี่ตอนนี้เรากำลังจะต่อยกำลังจะไฟกับฮาแลนด์นะฮะ โอเคเอาโยกโยกไม่ให้เอาใครดี เอาไปโจเอาไปเลยมงไปครับไปเออสวยโอ้เฮียโดนตัดมาไม่นะ เราต้องโดคืนโดคืนนั่นสกัดขาสกัดดาวรุ่งไปครับไปครับไปเลย ตอนนี้ไปไปส่งไปว่างหน้าว่างอยู่ที่เมสซี่นะครับตอนนี้บอลอยู่ที่เมสซี่เมสซี่ยิงไปแล้วโอ้โหลงเข้าเรียบร้อยนะครับผม ฮะ นี่เป็นไงล่ะหกหนึ่งโธ่กระจอก นี่ของจริงครับแบบนี้เดี๋ยวดู replay กันนะครับผม
Well, you have to ask, where's the defending?
นี่ replay
The keeper is completely exposed, but he still had to finish it, and he did it really well.
ส่งให้เมสซี่เมสซี่ไปดึงไป ยิงยิงยิง โอ้โหซ้ายเข้าไปเลยครับผมตัวนี้
It's a good goal.
นี่เมสซี่ไปหลอกหลอกทีหนึ่งสามยิงโป๊ะเข้าซ้าย โอ้โหโกวืดวืดลื่นลื่นนะลื่นลื่นเลยลื่นลวงลื่น <laughs> ไอ้ยี่ลื่นเฉย ฮ่า ไปครับตอนนี้ โดบอลโดบอลโดเออลงโดได้แล้วโดได้แล้วโอเคครับตอนนี้บอลอยู่ที่ กุจี้ครับกุจี้โอเคกุจี้ส่งไปครับ ไปครับไปครับกลางบอลครับส่งให้ใครวะเนี่ยเฮ้ยกูส่งให้ใครเนี่ยเนย์มาร์ครับตอนนี้เนย์มาร์ได้บอลแล้วโอเคครับเนย์มาร์เลี้ยงไปเลี้ยงไป ยิงไอ้สัตว์ยิงไอ้เฮียเอ้ยมันเข้าไป ปัดโธ่แม่งปัดบอลกูตกออกนอกนั่นไปเลย โอเค ในบอลอยู่ครับไปครับตอนนี้เนย์มาร์ส่งไปให้ใครวะ ไม่รู้ช่างแม่งไป เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวออกเดี๋ยวออกไอ้สัตว์เดี๋ยวออกมามานี่เออส่งไปกัน โอเคครับตอนนี้เราอยู่ตรงกลางแล้วส่งมาให้เนย์มาร์อีกรอบนึง เนย์มาร์โอเคตอนนี้ละหลอกแม่งหลอกหลอกโจโจโจยิงยิงไอ้เหี้ยโกบล็อกได้ ยิงโอ้โหโกแม่งสุดยอด
And he's just pulled off an absolutely stunning save there.
เฮ้ย เตะไปแล้ววู้
That is brilliant.
เฮ้ยได้ได้บอลได้บอลตอนนี้อยู่ที่บอลอยู่ที่เอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้ยิงเข้าไปแล้วโอ้โหเต็มครับผมเต็มเรียบร้อย ไอ้เหี้ยนี่ยิงไงก็เข้าไอ้เหี้ยแม่งโกง เหี้ยแม่งเก้าสิบสองโอ้โห นั่นนั่นนั่น
Here it is again. He goes past his marker so easily with just a drop of his shoulder, and there's certainly no doubt about the finish.
นี่มา ครับ ยิงยิงฝนตก ฝนตกโอ้โหมองไม่เห็นกล้องฝนตกโอ้โหฝนตก
Nothing the keeper can do about that.
เข้าไปแล้วเข้าไปแล้วเตะขวาเต็มขวาตรงประตูโอ้โหเข้าไปแล้วครับผม อ๋อเรียบร้อยเรียบร้อย ไปครับผมตอนนี้ ตอนนี้บอลอยู่ที่นี่แล้วนะครับผมเตะไปเตะไป ฮาแลนด์ตอนนี้บอลอยู่ที่ฮาแลนด์นะครับโอเคครับถูกส่งไปที่ใครก็ไม่รู้แล้วตอนนี้ อึ๊บ เอาผมเอาเลย เอาเลยตอนนี้
He's failed to
เอาโดนแย่งไอ้เหี้ย แย่งกลับแย่งกลับเราต้องแย่งกลับให้ได้แย่งกลับให้ได้
Trying to catch them out.
แย่งกลับไปได้ไอ้เหี้ยแย่งกลับไปได้แย่งกลับไปได้
Win the ball.
เอายิงไปไหนเนี่ยเอาโกกูยิงกระเด็นกลับไปแล้ว โอ้โหออกประตู ออกประตูไปแล้ว ตอนนี้บอลยนต์อยู่ที่เมสซี่นะครับผมเมสซี่เมสซี่เราโอ้โหโดนแย่งนะครับผม ไอ้เหี้ยมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
Continues his run.
มันมาแล้ว
And he's through here.
เอาเฮ้ยเอาแล้วโกกูเอาไงดีเอาไงดีไอ้เหี้ยเข้าไปแล้วคุย
Too late.